Good morning ค่ะทุกคน เจอกันเช้านี้อีกแล้วนะคะ เช้านี้วันอาทิตย์จะตื่นสายหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา <laughs> นอนดึกนิดหน่อยค่ะ เมื่อคืนดูหนังกัน แล้ววันนี้ได้ที่จับกล้องมาใหม่ ก็ทำให้ดูดีขึ้นนะทำให้มองเห็นแล้วก็ง่ายๆ ง่ายสำหรับคนที่ใช้นะคะ แล้วก็ดูตื่นเช้ามาก็จะมีไอ้สามตัวนี้เป็นเพื่อน <laughs> Say hello hello แล้วยังมี ตอนนี้ดวงอาทิตย์ยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่ายังมืดอยู่แล้วก็มันทำให้เรามองไปข้างนอกก็ลำบากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันยังมืดอยู่ค่ะ ก็จะมี <laughs> ความสวยงามในห้องเหมือนเดิมค่ะ กล้วยไม้ของเรา แล้วก็ ทุกอย่างในห้องนี้ก็ยังดูสบาย สวยงามอยู่ค่ะ เช้านี้เรามีกินสุกี้ค่ะเช้านี้ แล้วก็ เป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะทำให้เราไม่ต้องลำบาก <laughs> เกี่ยวกับอาหารการกินอีกต่อไป เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนเท่าไหร่ วันนี้ฝนหยุดตกนะคะ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ก็อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ อาจจะออกไปเดินข้างนอกนิดหน่อย มาดูผักกาดเรานะคะผักกาดเรา ความเจริญเติบโตของเขา <laughs> นี่อันนี้สวยมากเลยก็มีนี่ค่ะดูนะคะบรรยากาศรอบๆค่ะทุกอย่างก็ยังเงียบสงบอยู่ค่ะเพราะเป็นเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ทุกคนจะตื่นสาย แต่ดอกไม้ไม่เคยตื่นสายค่ะ ดอกไม้ตื่นเช้าทุกวัน สวยๆทำให้วันอาทิตย์มีสีสันนะคะ สดใส วันอาทิตย์สวยๆ แล้วก็คนถ่ายก็สวยด้วย <laughs> เพราะว่าเป็นเช้าวันอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินกันนะคะ ก็ไม่รู้จะเดินไปถึงไหนวันนี้ แต่ก็ต้องไปค่ะเพราะว่าไม่ได้ออกไปหลายวันแล้ว เกี่ยวกับร่างกายของเราเราต้องออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ ไม่งั้นมันจะแย่ค่ะ อยู่ที่นี่ก็ลำบากนิดหน่อยค่ะ อากาศนี่มาทีแรกเลยค่ะ ถ้าจะออกไปข้างนอกนี่อากาศนี่ต้องดูก่อนค่ะ ดูสภาพ อาจจะเป็นดูแล้วเหมือนไม่มีอะไร แต่พอออกไปข้างนอกมันจะหนาวมากค่ะ แล้วก็บางทีฝนก็หล่นลงมาหน้าตาเฉยเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะตกตอนไหน ทุกวันต้องเช็คอากาศค่ะ ถ้าออกจะไปที่ไหนตอนเช้าๆ วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เราจะออกไปเดินกันค่ะวันนี้ แน่นอนเพราะว่าฝนหยุดตก เราก็อยากออกไปดูว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง แล้วเราปลูกผักกาดใหม่ค่ะ มันเริ่มขึ้นแล้วในกระถางนี่ค่ะ มาดูการเจริญเติบโตของเขา นี่นะคะกำลังแตกค่ะกำลังแตกสวยมาก มีสามกระถางค่ะ มันจะเยอะไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีที่ปลูกค่ะ เพราะว่ามันแคบอะค่ะ อาจจะมีบัลคอนี่เล็กๆ แต่มันแคบมากค่ะ แคบมาก เพราะว่าเราอยู่คนเดียวแล้วก็ห้องก็เล็กค่ะ มันจะเล็กมากเลยค่ะ เป็นแค่นิดเดียวเลยค่ะ ถ้ามองเห็นจะแค่นี้เองค่ะ นิดเดียวค่ะ โอ้วันนี้มี spider มาทักทายเราด้วย เดี๋ยวดูนิดนึง ดูเข้ามายังไงไว้รอหน้าร้อนจะมีนกบินมาด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเห็นมีดอกไม้เหมือนว่ามีการ์เด้นเล็ก ๆ ที่นี่ เขาก็จะบินมามาเล่น นกเขาเรียกว่าโรบินค่ะ ชื่อของเขา เขาจะน่ารักตัวเหลืองๆ จะมีคอสีเหลืองสีแสดอะค่ะ ตัวเล็กๆ มันจะบินมามาดูว่ามีอะไรตรงนี้ บางทีก็อาจจะมาหากินหนอน มีหนอนขึ้นแถวนี้ค่ะ หนอนตามต้นไม้ที่มันมากินค่ะโอเค say hello to นกของเราหน่อย ก็ยังอยู่ข้างนอกเฝ้าบ้านเหมือนเดิม <laughs> ยังดีมีคนเฝ้าบ้านให้ ไม่งั้นจะแย่เลย มืดนิดนึงมืดนิดนึง อยู่อย่างนี้แหละค่ะสภาพตื่นเช้ามาอยู่ที่นี่ทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากออกไปเดินข้างนอกหรือว่าหากิจกรรมอะไรทำกัน เดี๋ยวดอกไม้สวยๆ สวยๆ <laughs> ความสวยงามเรายกมาไว้ในบ้านแล้วไม่จำเป็นออกไปข้างนอกเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ยังไปอยู่ค่ะ ดูนะคะ มีต้นกล้วย ต้นกล้วยของเรา สวยๆ <laughs> จะดีมากค่ะ แล้วก็จะมีรูปของคุณยายค่ะ ตอนเด็กๆที่เลี้ยงเรามา เราวางท่านไว้ตรงนี้คุณยาย ดูนะคะ เป็นที่ระลึกสำหรับเรา เหงาๆอยู่คนเดียวก็ดูรูปท่านไปแล้วก็สบายใจขึ้นค่ะ ดูมุมนี้จะมืดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสวยๆ นี่ อยู่ใต้ต้นกล้วย <laughs> ถ้าไม่บอกไม่รู้นะว่าอยู่ในดงกล้วยนะคะ <laughs> นี่แหละที่ทำให้เราหายคิดถึงบ้านไปบ้าง ต้นกล้วยต้นนี้แหละค่ะ <laughs> มีความสำคัญมากเลยสำหรับเรา แต่ก็ดีใจว่า อยู่ที่นี่ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายๆที่บ้านเรา แล้วก็ทำให้หายคิดถึงไปได้นะคะ ดีใจค่ะ มาดูอีกดอกหนึ่งที่เราอยากให้ท่านชมดูนะคะ มันสวยมากค่ะ สวยๆค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ เห็นไหมคะ กำลังจะบานเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ มันเป็นการหาความสุขใส่ตัวในบ้านของตัวเอง กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ มันก็ทำให้เรามีใจชื้นขึ้นมาว่า อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเท่าไหร่ อย่างน้อยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขใจในสถานภาพของเรานะคะ ก็ดีใจค่ะ ว่าอยู่บ้านเราก็ลำบากมากนะคะ ไม่ได้มาจะมีชีวิตสวยหรู อยู่ที่นี่ก็ไม่ต่างจากกันหรอกค่ะ เพราะว่าเราทำงานทำทุกวันส่วนมาก จะหยุดเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเอง แล้วก็บางวันก็จะออกไปหาเพื่อนไปเดินช้อปปิ้งนี่ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียว กินก็กินไม่เท่าไหร่ บางทีก็กินแค่มื้อเดียว แล้วก็เหมือนเรามีอายุเยอะแล้ว แล้วก็ไม่อยากกินเยอะเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ความหนาวความเย็นนี่มันทำให้เราหายอยากนะคะ ทุกอย่างไม่อยากกินเลย มันจะหนาว พอนึกถึงคำว่าหนาวมันก็จะหายอยากไปเลยค่ะ <laughs> บางทีก็ดีเหมือนกัน จะได้ผอมลงนิดหน่อย ไม่งั้นน่ะอ้วน กินนิดเดียวก็อ้วน เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่นี่ลำบาก เรื่องฝนฟ้าอากาศนี่แหละค่ะ ยิ่งอยู่ไปนานๆนี่เหมือนบางทีแดดไม่มาสักทีนี่ก็โอ้โหรอคอย รอคอยเหมือน หนุ่มกับสาวค่ะ รอคอยที่ว่าจะได้เจอกัน เพราะว่าแดดกับเรานี่ห่างไกลกันมากค่ะ อยู่ที่นี่ สำหรับคนที่อยู่เมืองไทยก็จะแบบดีใจ แดดมาทุกวัน แต่ที่นี่นะ โอ้โห ถ้าวันไหนฝนตกมานี่ ไม่ต้องทำอะไรกันเลย นอนอยู่บ้านดูทีวี ก็ยังดีมีกิจกรรมเล็กๆ กันนะคะ เราก็ยังดีใจว่าอย่างน้อย ซัมเมอร์กำลังจะมาแล้วก็ หมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะเจอดวงอาทิตย์ แล้วก็ได้ออกไปข้างนอกใช้ชีวิตแบบ freedom ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังโควิดอยู่ค่ะ ก็ยังโดนล็อกอยู่ส่วนมากทุกคนด้วย เราก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ก็ยังดีว่าได้ออกไปทำงานเล็กๆ น้อยๆ พอที่จะอยู่ต่อไป แล้วก็ใช้ชีวิตไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวที่นี่ ถ้าคนไม่เข้าใจก็หาว่าเราจะอยู่อย่างสุขสบายโน่นนี่นั่น ที่จริงมันไม่จริงค่ะ เราอยู่ที่นี่ปากกัดตีนถีบ แต่เรามีภาษีดีกว่าคนที่อยู่เมืองไทย เพราะว่าเรายังมีงาน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่นี่เขา support ค่ะ ที่จะให้ทุกคนมีรายได้พออยู่พอกินต่อไป ก็เราก็ต้องสู้ด้วยกันค่ะ ทุกคนให้มันผ่านโควิดไปด้วยกัน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราออกไปเที่ยวเราจะมีคลิปต่อไปให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ